ส <Action S 1> บาย <laughs> ดีพี่น้องมาเลาะหานไอแคนดี้มี5%ออกคนได้นี่สือ,อขันเบ็ดนี่ง5%ลดไปลดไปชน,น,น,นี้อันนี้ก็เป็นทงใช้เครื่องเบ็ดนี่นนะ,ะทงกลับมาเบ็ด bằng về bệ của mình nhắn phải bằng mặt bằng mặt bằng mặt cho mặt bằng Cho bằng mặt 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 bếp mặt bằng bếp. mặt mặt ได้ตัวกิปาใหญ่ดตัวเกาะปาบาใหญ่มันมึดได้คือใส่ดนนี่ห่อนี่แล้วก็เอานี่ยอแล้วไปบลอดซีดันเขาไดอย่างใส่เบอร์เบอร์ี่อาตครี <jamais> <ô. S 1> ้งาเบอร์ี นี่ก็จะเป็นถั่วมะกรูดวนได้เขียนนี่ก็จะเป็นอ่าจิกโอ้สีเครื่องแล้วนาะเ yeah, สีเขียร์อ,อันนี้เป็นจิกพวกวคาโกปีโอ้ตัวนี้นะครับสีนี้โอ้มันมีไม้มีแถวโอ้กินขัดเลรื่อยๆนะตะกี้มันมีนี่มันมีหางตัวนี้นี่สีนี้พี่น้อๆหางเนาะมีต้นไม้ ปี yeah. นี้อดปีน้อรัชยี่แม่อักอร์นะไอเนี้นี่เป็นจิกว่าจิกไทยพี่น้องเบอร์จิกพี่น้องโอ้โหับจิกนำนี่ของมาก จะมามาพกนี้อดีเล้นะสาเดินเนี้นนใยในะส่ตุกกตรนี้ตรงตุ๊กเหนคิวเนพวกนี้ขาดเนังไงว่าใส่นี้นมันม เันน่งประมาเข้าต้นล่าสือน,นนีน่นี่ของีตัวเป็นรบนพี่น้องเป็นรบในค้อจิกั้งหานาวจบกจุกจุหนต,ต่อมต่อมอะไรเนี้ยไ่เป็นพวกีกบแบใหญ่กบเลี้ยง ผลบัว,วแบบนี้ใส่แล้วมันขาดนะในเรื่องเป็นเป็นไรตกกกเรียนรุดนะนี่ก็ได้เช็กกาวนุย้<ะ>ยคือไป,ปได้อาป,ปาใหญ่ได้หมดเลยอาปาตัวใหญ่ได้เกี็ดกลงง กีฬาอถ้ากันเชือกถ้า่จัตซองแม่ลูกฟองดังงามเออเชือตอนนั้นสิบตอนเชือผู้ชายเอาคือบ่เรเอาบ่อใแบงจนเชือกออกแล้วมาใส่เชือ้ไปเอาแค่นชอบตมันหกจุดเลยวละส้าค

ม <Okay. S 1> ึงมึงราคาถือเหรอถือแมนบอมมีชิปซองกับช <Hey. S 2> ิปเขค่อยเป็นไนเตยดินก็โอเคโอเคได้เครื่องมือในพิลโตกับลูกเจ้าบายเอามาอยู่นี่พี่น้องอยู่หานาเคนมี